สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยกันนะครับอยู่กับผม FunkyKung เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาพบกันใน Ninja Legend นะครับ นะ ปิดไมค์ไป วันนี้นะครับผมจะมาสอนโดดเกาะนะครับ นะ จะมาสอนโดดเกาะว่าเราจะปลดล็อกเกาะใหม่ยังไงในเกาะนะครับผมผมสอนเลย เดี๋ยวผมจะ จะเกาะตามนี้เลยนะครับผม เอ่อ อันนี้แล้วก็ ไปไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ แต่ว่าผมมีเหลือเวลาไม่มากนะครับผม งั้น เริ่มกันเลย อุ้ยมาเอา มา ขั้นแรกใช่ไหมครับ ผมก็ ปึ๊บปึ๊บ ก็ มาเลยนะครับ สอนสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผม ตาตามผมมาได้เลย สามารถเปิดคลิปดูแล้วก็ตามผมมาได้นะครับ นี่ขึ้นมา ปิดไมค์นะครับ ตามผมมาได้นะ มีคนมาเทรดตาย นั่นนั่นนั่นครับผม นั่นน่ะเกาะที่ล็อกเอ็ดล็อกล็อกเก็ตเอ้ย ล็อก มันล็อกอะ ไม่นะครับ นะครับผม รับของตรงนี้ได้นะครับ รอประมาณห้าชั่วโมง ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ซื้อสัตว์นะครับ ใช้อันนี้ได้ แต่ว่าของผมไม่ใช้นะ เปลืองเงิน ก็อุ้ย อุ้ย เอาใหม่ ครั้งครั้งนี้เราไม่ต้องโดดใหม่นะครับ ไม่ไม่ไม่ต้องโมโหอะไรนะครับ เราจะ เดี๋ยวปุ่นไปเสร็จแล้วนะ <laughs> แล้วก็เราสามารถขึ้นตรงนี้ได้เลยประมาณนี้นะครับ ของทุกคนทำได้หมด ถ้าใครทำไม่ได้แจ้งผมในคอมเมนต์ได้นะ ผมช่วยได้ มันจะช่วยได้หรือเปล่า สาม สอง หนึ่ง ชิบโอเค ตามผมมาได้ ค่อยๆโดดทีละเกาะนะครับ ใช้ double jump นะครับ นี่นะครับ เกาะที่สอง นะครับ จะมีที่ sell นะครับ แล้วก็ก่อนอื่น ผมแนะนำนะครับ ไปไปซื้ออันนี้ก่อน ซื้อซื้อดาบนะครับ เนี่ย อันก็ก็ซื้อนี้ได้เลย แต่ว่าผมมีเงินเยอะนะครับ ก็กดไปเลย แล้วก็สุดที่ เอ่อ อันนี้นะครับ แล้วก็ต้องต้องไปที่ เอ่อ เกาะอวกาศนะครับผม เพราะผมเคยไปแล้ว แล้วก็ ตรงนี้ครับเป็น skill นะครับ มันก็จะมีประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ไอ้ส่วนของดาวกระจายหรือ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับนะ